คืนนี้เกิดเหตุการณ์ระทึกนะครับหลังไฟไหม้รถทัวร์สองชั้นพอได้ยินคำว่าไฟไหม้รถทัวร์เนี่ยตกอกตกใจครับเพราะว่าเรายังไม่ลืมกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนะครับที่ไฟไหม้รถบัสนักเรียนนะจำได้ไหมล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้แถวอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางมีผู้โดยสารนั่งมาสี่สิบคนด้วยกันเมื่อคืนนี้ครับประมาณสามทุ่มเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รถทัวร์สองชั้นสีฟ้าขาวของบริษัทวิริยะทัวร์ บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตากลำปางช่วงอำเภอเกาะคาขาเข้าจังหวัดลำปางนั่นเองครับ หลังเกิดเหตุนะครับแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไประงับเหตุได้ ทันเวลาแต่ไฟไหม้รถทัวร์เสียหายเกือบทั้งคันเลย อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ยังโชคดีอยู่บ้างเพราะว่าผู้โดยสารสี่สิบกว่าคนที่นั่งมาในรถทัวร์คันนี้วิ่งหนีตายได้ทัน จากการสอบถามคนขับรถทัวร์คันนี้ครับก็คือนายเกรียงไกรเล่าให้ฟังบอกว่า
คนขับมือหนึ่ง
ก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มควันลุกไหม้บริเวณเครื่องยนต์และก็มีไฟระบบโชว์ขึ้นมา ก็เลยจอดเข้าข้างทางครับแล้วก็รีบบอกผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถให้รีบลงมาคือโชคดีนะฮะที่เขาบอกแล้วเขาก็เหมือนช่วยเหลือลงมาได้ทันเนี่ยไม่อย่างนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าแน่นอนครับ
ครั้งแรกรูปเครื่องโชว์ครับผมก็เลย
ครับ
จอดรถ
ครับ
จอดรถเสร็จแล้วก็เห็นไฟข้างหลังครับ
ครับ
ก็เลยเปิดไฟข้างหลังก็เลย จอดรถ ให้เปิดประตู
อืม ฉุกเฉิน
ที่
หรือว่าไง
คนขับมือหนึ่งเขาก็บอกว่าให้เปิดประตูให้หมดประตูฉุกเฉิน
เออผู้โดยสารลง
ลงให้หมด
ผู้โดยสารมีกี่คนพี่
เอาประมาณ สิบกว่าคนนะครับ
เออวิ่งวิ่ง
ประมาณยี่สิบประมาณนี้ประมาณ
ประมาณยี่สิบวิ่งต้นทางจากไหนพี่
จาก กรุงเทพเชียงใหม่ครับ
อ๋อเรียบเชียงใหม่เนาะ ก่อนหน้านั้นมีอาการอะไรไหมรถก่อนที่
ไม่ไม่ไม่มีครับมีไฟโชว์ข้างข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็จอด
ไม่มี แต่ผู้ผู้โดยสารไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเนาะ
เอาไม่มีครับ
หนึ่งในผู้โดยสารนะครับที่รอดตายหวุดหวิดครับเล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เกิดเหตุมันยังไม่ได้ดึกมากสักประมาณสองทุ่มกว่าสามทุ่มผู้โดยสารยังไม่หลับ พอรถจอดริมถนนคนขับรีบบอกให้ลงจากรถนะครับก็รีบลงมายอมรับว่าหลังจากที่ลงมาจากรถปุ๊บเนี่ยเห็นไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงครับแล้วก็รวดเร็วจริงๆยอมรับว่าตกใจมากเพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนครับ
ครับ
จอดเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าลงลงลงไฟไหม้อย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็รีบลงมาเลย
อืม อืมก็รีบถือกระเป๋าสัมภาระอะไรลง
ใช่ค่ะมีกระเป๋าแค่นี้
อ๋อจะเดินเดินเดินทางจากที่ไหนครับ
หนูขึ้นที่ตากค่ะเราจะไปลงเชียงใหม่
ตรงเชียงใหม่เนาะ
ค่ะ
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
<laughs> ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเอง
อ๋อ
ไม่มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บนะครับแต่มีหนึ่งในผู้โดยสารที่เป็นหญิงสูงวัยคล้ายๆกับว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเกิดอาการช็อกเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีค่าน้ำตาลในเลือดสูงไปถึงสามร้อยสิบเก้าด้วยกันเจ้าที่กลัวว่าจะอันตราย ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลก่อนเลย ส่วนผู้โดยสารคนอื่นๆครับก็จัดหารถทัวร์สำรองพาส่งปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้กำกับสภ.เกาะคาบอกว่าเหตุการณ์นี้ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ว่าทำงานได้รวดเร็วแต่ยังว่าแหละเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงสิบวันอันตรายนะครับในช่วงปีใหม่แบบนี้ก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เตรียมความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วและก็ต้องชื่นชมคนขับรถทัวร์ที่มีสติหลังจากที่เกิดความไม่ชอบมาพากลนะมีกลุ่มควันขึ้นมาแล้วเนี่ยรีบจอดรถเข้าข้างทางแล้วก็ช่วยผู้โดยสารลงมาได้อย่างปลอดภัยนะ
อืม
ส่วนสาเหตุยังไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววันนี้คาดว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็คงจะเข้าไปเช็คอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งนะฮะ
หลังๆนี่ถี่เหมือนกันนะคะรถทัวร์ไฟไหม้แบบนี้ แต่ก็เรียนรู้วิธีการ เอาตัวรอดแล้วก็ความปลอดภัยแต่เนิ่นๆ ก็ถือว่าเคสนี้ไม่มีคนเจ็บเลยก็ยังดีนะคะ แต่ต้องตรวจพิสูจน์ให้ได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร